พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมต้องการจะรายงานให้ทุกท่านทราบถึงงานที่ผมกําลังจะทาและบทบาทสําคัญของพวกเราทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี้ก่อนอื่นผมขอถือโอกาสวันปีใหม่ไทยที่เพิ่งผ่านพ้นไปกล่าวสวัสดีนะครับวันปีใหม่ของไทยกับคนไทยทั้งประเทศผมขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงและผมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุข ในวันสําคัญอีกวันของคนไทยนั่นก็คือวันครอบครัวนะครับสาคัญเป็นอย่างยิ่งถึงแม้ว่าปีนี้นั้นจะแตกต่างไปจากทุกปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังเป็นวันสงกรานต์และวันครอบครัวที่มีความหมายเพราะเป็นช่วงเวลาที่ทําให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเรานั้นก็คือครอบครัวไม่ว่าเราจะต้องเจอกับปัญหาใดๆก็ตามคนที่อยู่เคียงข้างเราก็คือพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานของเราปีนี้ครอบครัวของพวกเราใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มากกว่าเพียงแค่ญาติพี่น้องทางสายเลือดแต่ครอบครัวของเรานั้นคือเป็นคนไทยทั้งประเทศที่อยู่รอบข้างเรา70ล้านคนนะครับในช่วงวิกฤตนี้ก็คงมีแค่พวกเรากันเองในครอบครัวไทยเท่านั้นที่จะอาศัยพึ่งพากันได้ที่จะช่วยกันบรรเทาความทุกข์ร้อนและความยากลําบากที่ทุกคนต้องเผชิญร่วมกันอย่างเช่นคนแปลกหน้าที่เสื้ออาหารมาแบ่งปันให้เราได้อิ่มท้องแบ่งเบาภาร,ระให้เราอยู่รอดต่อไปได้นี่คือความหมายของการเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยของเรากำลังอยู่ในภาวะการที่ตึงเครียดที่สุดกำลังทำลายชีวิตและการลรงชีวิตของคนไทยจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อทามองไปทั่วโลกเราก็เห็นได้ว่าวิกฤตโควิดได้ก่อให้เกิดความเสียหายมากมายโดยไม่สนใจว่าจะเป็นประเทศร่ำรวยประเทศยากจนหรือประเทศมหาอำนาจปัจจุบันหลายประเทศทั้งในภูมิภาคตะวันตกยุโรปและอื่นๆรวมถึงประเทศที่มีการพัฒนาสูงสุด ก็มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากและมีจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นหลักหมืน่นโดยผู้เชี่ยวชาญยังคาดการว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจพุ่งสูงไปถึงหลักแสนต่อไปในอนาคตซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คนเท่านั้นแต่ยังเสียหายไปถึงการทำงานการค้าขายและการทำมาหากินที่เกือบจะหยุดชะงกักทั้งหมดที่จึงเป็นภาวะวิกฤตครั้งใหญ่ที่ทุกรัฐบาลจำเป็นต้องดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ ตอนนี้งานที่ผมมุ่งเน้นเป็นสําคัญแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มงานหลักด้วยกันนะครับกลุ่มงานแรกก็คืองานที่เกี่ยวกับสุขภาพหมายถึงสิ่งที่เราต้องทําเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 และเพื่อเพิ่มความสามารถในการรักษาผู้ติดเชื้อกลุ่มงานที่2ก็คืองานเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีเงินเพียงพอต่อการดำรงชีวิตผ่านมาตรการและความช่วยเหลือต่างๆซึ่งผมได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง เป็นหน่วยงานหลักในการคิดและปฏิบัติมาตรการต่างๆให้มีประสิทธิภาพหน้าที่ของผมก็คือการประชาการและควบคุมการทํางานทั้งหมดของรัฐบาลแทนพี่น้องประชาชนผมต้องเป็นผู้นาให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานได้ทําหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพผมทราบดีถึงความกังวลของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา5,000บาทและมาตรการอื่นๆของกระทรวงกาครคลังและกระทรวงอื่น ผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวันนี้ผมได้สั่งการเรียกนัฐปฏตรีติว่าการกระทรวงการคลังและผู้เกี่ยวข้องได้เข้ามาพบผมเพื่ออธิบายถึงที่มาที่ไปและเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผมทราบว่าปัญหาไม่เกิดจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไรนะครับก็คงจะฝากไว้ให้ติดตามนอกจากเงิน5 0 0 0ันบาทแล้วช่วยไปติดตามงานของหลายกระทรวงด้วยกันนะครับที่มีมาตรการช่วยเหลือออกมาเกือบทุกกระทรวงนะครับเรียกว่าทุกกระทรวงช่วยเหลือก็เต็มที่นะครับ โดยภาครัฐจะเข้าไปดูแลในกลุ่มเป้าหมายของตัวเองนะครับนอกหนือจาก2ง,งานหลักแล้วที่กล่าวไปผมขอพูดถึงอีกหนึ่งหน้าที่ที่ผมถือว่าสําคัญที่สุดและเป็นหน้าที่ทีคนไทยทุกคนจะต้องมีบทบาทร่วมกันกับผมนะครับหน้าที่สําคัญนี้ก็คือเราจะสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มากกว่าที่พามาหลายเท่าได้อย่างไรมันเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทํางานของเราถ้าเราต้องการเอาชนะสงครามกับไวรัสโควิด -19 ให้ได้หน้าที่นี้ ต้องเริ่มมาจากการยอมรับความจริงเราต้องยอมรับจุดแข็งจุดอ่อนข้อจํากัดของตัวเองความคิดที่แตกต่างด้วยนะครับเราต้องยอมรับว่าปัญหาความเสียหายที่เกิดจากวรัสโควิด -19 นั้นจะแก้ไขได้ก็วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับภาคส่วนต่างๆและเราคงต้องยอมรับว่ารัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวคงไม่สามารถหาคําตอบให้กับทุกปัญหาได้คนกลุ่มอื่นและภาคส่วนอื่น ก็อาจจะมีคําตอบที่ดีและมีความคิดที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันวิกฤตโควิดครั้งนี้ใหญ่และซับซ้อนมากหน้าที่ของเราจึงต้องต่อสู้ไปด้วยกันแบบเป็นหนึ่งเดียวทั้งประเทศเราทุกคนจะต้องเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันเราจะต้องหาความร่วมมือดึงทุกภาคส่วนของสังคมรวมถึงกลุ่มธุรกิจทุกกลุ่มทุกคนที่มีความรู้ความสามารถและพร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศเราต้องการคนเก่ง ที่มีอยู่มากมายในประเทศของเราให้มาร่วมมือกันนี่คือคำว่าทีมประเทศไทยไม่ว่าจะมาจากภาครัฐจากมหาวิทยาลัยศูนย์วิจัยต่างๆมาจากภาคเอกชนกลุ่มมหาเศรษฐีหรือพี่น้องประชาชนที่ยอมเสียสละตัวเองเข้ามาร่วมกันต่อสู้เหมือนกับที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ร่วมกับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและอาสาสมัครมากมายได้เสียสละตัวเองอย่างกล้าหาญ เผชิญความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ทุกวันเพื่อช่วยรักษาชีวิตของผู้อื่นผมทราบดีนะครับว่าหลายภาคส่วนในทีมประเทศไทยได้เริ่มลงมือทําอะไรที่สําคัญและมีประโยชน์ไปแล้วหลายอย่างแต่วันนี้ผมต้องการเพิ่มความร่วมมือกับท่านทั้งหลายให้มากยิ่งขึ้นโดยเริ่มที่ภาคเอกชนก่อนสิ่งที่ผมจะทําในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านั้นประการแรกก็คือผมจะออกจดหมายเปิดผนึกถึงหมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย20ท่าน ขอให้ท่านเหล่านั้นได้บอกผมว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสของสังคมท่านจะร่วมมือก,กันกับเราได้อย่างไรและท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างต่อไปมหาเศรษฐีของประเทศไทยทั้งหลายล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศและถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกผมขอให้ท่านได้มีบทบาทสําคัญในการร่วมกันช่วยเหลือประเทศและร่วมเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันกับเราด้วยนะครับ ผมเข้าใจและซาบซึ้งที่หลายท่านได้ลงมือทําไปแล้วหลายเรื่องแต่ผมต้องการให้ทุกท่านทําเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านได้ทําไปแล้วผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็เต็มใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างมากที่สุดเพราะผมรู้ว่าความเดือดร้อนของคนไทยก็คือความเจ็บปวดของท่านด้วยผมขอให้ทุกท่านได้แบ่งปันความสามารถและความฉลาดหลักแหลมรวมทั้งมุมมอง,มอ,งอันมีวิสัยทัศน์ของพวกท่าน พร้อมกับใช้องคอ์กรที่มีศักยภาพสูงของท่านมาช่วยกันจัดการกับวิกฤตที่เรากําลังเผชิญอยู่ในวันนี้นอกเหนือจากกลุ่มมหาเศรษฐีของประเทศไทยผมยังอยากจะรับฟังและใช้ความรู้ความสามารถของภาคเอกชนทั้งหมดอีกด้วยดังนั้นสิ่งที่ผมจะทําในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าประการที่2ก็คือผมจะไปพบกับสมาคมภาค,ภาคธุรกิจไม่ว่าจะขนาดกลางหรือขนาดเล็กเพื่อรับฟังพวกท่านด้วยตัวผมเองโดยตรง ไม่ต้องผ่านหน่วยงานใดเพื่อให้ผมจะได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริงผมต้องการเข้าถึงความรู้ความสามารถขีความสามารถของท่านและความเชี่ยวชาญอันหลากหลายของภาคเอกชนนอกจากนี้ผมต้องการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะความต้องการและความท้าทายที่ทุกคนกําลังเผชิญอยู่ผมต้องการรับฟังว่าพวกท่านต้องการที่จะร่วมมีบทบาทในการแก้ปัญหาครั้งนี้อย่างไรรวมทั้ง สิ่งที่ท่านได้ทาไปแล้วและสิ่งที่ท่านจะช่วยเราทํากันต่อไปนะครับและที่สําคัญผมต้องการได้ยินความคิดเห็นของพวกท่านว่ามีจุดใดบ้างที่รัฐบาลกลัวจะทํางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ต้องช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศแต่เราสามารถจะขยายแรงกําลังในการช่วยเหลือให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยความร่วมมือกันกันกบาคเอกชนที่มีทรัพยากรมาก มีวิธีการทำงานและมีวิธีการเข้าถึงผู้เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวโดวยเฉพาะอย่างยิ่งหากรัฐบาลจะเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในสถา,านการณ์เช่นนี้ย่อมมีความคิดเห็นที่หลากหลายแม้กระทั่งในกลุ่มผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้วยกันเองก็ยังมีมุมมองการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับผมอยากจะรับฟังทุกท่านเพื่อช่วยกันหาทางออกที่เหมาะสมที่สุด ผมเชื่อมันว่าความคิดเห็นของท่านทั้งหลายแม้จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ล้วนเกิดจากความรักชาติและความปรารถนาดีต่อประเทศทั้งสิน้นและเมื่อเราเลือกที่จะปฏิบัติทางใดทางหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รวมมือกันสนับสนุนเพื่อช่วยกันผลักดันให้เกิดความสําเร็จตามที่เราต้องการผมขอให้พวกเราทุกคนทํางานร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันขอให้พวกเราใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะช่วยสร้างประเทศไทยของเรา ให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งมีความเปึกแผ่นและมีความเป็นหนึ่งเดียวกันของพี่น้องคนไทยในช่วงเวลาที่ประเทศของเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขอให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันแสดงพลังของความเป็นไทยออกมาอีกครั้งให้โลกได้เห็นว่าพวกเราคนไทยได้รวมมือช่วยเหลือกันและต่อสู้ไปด้วยกันโดยไม่มีสีเสื้อและไม่มีฝักมีฝ่ายทางการเมืองในอนาคต เมื่อเรามองย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากและความเสียหายมากมายแต่ในอีกด้านหนึ่งเราจะเห็นว่านี่คือช่วงเวลาที่เราได้อะไรที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาด้วยนั่นคือเราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคนไทยอีกครั้งและเราได้ค้นพบความกลมเกลียวเป็นครอบครัวเดียวกันของพวกเราคนไทยทั้งประเทศผมมีความหวังเช่นนั้นนะครับและผมก็เชื่อมาวับคนไทยทุกคนก็มีความหวังเช่นเดียวกันกับผม ผมขอให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำให้ความหวังของพวกเราเป็นความจริงเราจะต้องชนะไปด้วยกันขอบคุณครับ